ครับ
ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเต็มที่นะครับสำหรับการเปิดประเทศ
ครับ
นะครับ ครั้งแรกในรอบ ปีกว่าๆนะครับ1
ใช่
พฤศจิกายนนี้นะครับเราก็จะเปิดประเทศ แต่ว่าเรามีเงื่อนไขนะ มีหลักเกณฑ์ไม่ใช่ว่าเปิดแบบโอ้
ใช่ ใช่ครับ
100% เลยนะครับ คนที่จะเข้ามาเนี่ยต้องมาจาก
<laughs>
45 ประเทศและ 1 เขตบริหารพิเศษ ที่เรามีการพิจารณาแล้วว่ามีความเสี่ยงต่ำ
เสียงต่ำ
นะครับ ซึ่งก็มีทั้งออสเตรเลีย ออสเตรียนะครับ บาห์เรน เบลเยียมนะครับ ภูฏานนะครับ บรูไน บัลแกเรีย กัมพูชา แคนาดา ชิลี จีน ไซปรัส เช็ก เดนมาร์ก เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมัน ญี่ปุ่น ไอซ์แลนด์นะครับ อิสราเอล อิตาลี ลัตเวีย ลิทัวเนีย กรีซ ฮังการี ไอซ์แลนด์ มาเลเซีย มอลตา เนเธอร์แลนด์ นิวซีแลนด์นะครับ นอร์เวย์ โปแลนด์ โปรตุเกส กาตาร์ ซาอุดิอาระเบีย สิงคโปร์ สโลเวเนีย เกาหลีนะครับสเปน
อืม
สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์นะครับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหราชอาณาจักรนะครับ ก็คืออังกฤษและเครือข่ายนะครับ
ครับ
สหรัฐอเมริกาและฮ่องกงนะครับ นี่ก็เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งคนที่จะเดินทางมาเนี่ยก็ต้องมีหลักการที่ชัดเจนก็คือมีการฉีดวัคซีนมาแล้ว 2 เข็ม 2 โดสนะครับ
สองเข็ม ครับ
แล้วก็ ต้องมีการตรวจเชื้อโควิด ก่อนเดินทางมานะครับด้วยวิธี
อืม
RT-PCR ก็คือแบบละเอียดเลย
ครับ
นะครับ แล้วก็มีประกันสุขภาพอย่างน้อย 50,000 US ดอลลาร์นะครับในวงประกันนะครับ
อืม
มีการจองที่พักกับโรงแรมที่ผ่านมาตรฐานของประเทศไทยในการควบคุมป้องกันโควิดนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็จะมี 17 จังหวัดนำร่อง
อืม
คือมาเนี่ย มาได้เฉพาะพื้นที่ 17 จังหวัดนี้
ที่ประกาศออกมาเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ
บางจังหวัดก็ไปได้ทั้งจังหวัด
ครับ
บางจังหวัดก็เฉพาะบางอำเภอ
เฉพาะพื้นที่
อย่างถ้าอย่างระยองก็เฉพาะเกาะเสม็ด
อืม ครับ
ถ้าอย่างตราดก็เฉพาะเกาะช้าง
อืม
ถ้าอย่างชลบุรีก็เฉพาะพัทยา
พัทยา
บางสะเล
ครับ
นาจอมเทียนอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็เพื่อที่จะมีการ ควบคุมพื้นที่และบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด
ครับ
ซึ่งโรงแรมที่เขาพักในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ต้องเป็นโรงแรมที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
ถูกต้อง
ที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับไม่ใช่ว่ามาพักโรงแรมอะไรก็ได้นะ
ครับ
แล้วต้องมีการจองล่วงหน้า
<laughs>
มีการเรียกว่ารายละเอียดชัดเจนเลย
ใช่ ครับ
สืบที่มาที่ไปนะครับ ไม่ใช่มาแบบ walk in นะครับ
อือฮึ
อันนี้สำคัญนะครับ ก็คือถามว่าเสี่ยงไหม มันก็เสี่ยงในระดับหนึ่งแต่ว่ารัฐบาลก็
อืม
ควบคุมป้องกันเต็มที่ ก็คือฉีดวัคซีน2เข็ม
ครับ
ตรวจเชื้อโควิดก่อนออกเดินทางมาพอมาถึงเมืองไทยปั๊บอย่าเพิ่งไปไหน
อืม
ตรวจ
อยู่ก่อนตรวจก่อน
RT-PCR อีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์สรุปคือต้องตรวจแบบละเอียด2รอบ
ครับ อืม
พอผ่านปั๊บถึงจะเที่ยวได้เที่ยวได้ก็เฉพาะในพื้นที่ที่กำหนดเท่านั้น
ครับผม
อันนี้สำหรับในกรณีที่ไม่ต้องกักตัวนะ
คุณต้องย้ำอีกทีได้ไหมพื้นที่มีตรงไหนบ้างเนี่ยที่ว่ากำหนดไว้นะครับ
ครับก็ จะมีที่ กรุงเทพนะครับกระบี่นะครับชลบุรีเนี่ยเฉพาะที่บางละมุงนะครับที่พัทยา
อืม
ที่ศรีราชาที่เกาะสีชังนะครับ
โอ้โห
ที่นาจอมเทียนแล้วก็ที่บางเสร่นะครับเชียงใหม่เนี่ยเฉพาะอำเภอเมืองอำเภอดอยเต่าแม่ริมและก็อำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดตราดเนี่ยเฉพาะเกาะช้างนะครับบุรีรัมย์เฉพาะอำเภอเมือง
ครับ
ประจวบเฉพาะหัวหินและหนองแก พังงานะครับเพชรบุรีเฉพาะเทศบาลเมืองชะอำภูเก็ตระนองเนี่ยเฉพาะเกาะพะยามนะครับระยองเฉพาะเกาะเสม็ดเลยเฉพาะเชียงคานนะครับสมุทรปราการเฉพาะพื้นที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
อื
สุราษฎร์เฉพาะเกาะสมุยเกาะพะงันและเกาะเต่านะครับหนองคายเฉพาะอำเภอเมืองอำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่และอำเภอท่าบ่ออุดรเนี่ยเฉพาะอำเภอเมืองอำเภอบ้านดุงอำเภอกุมภวาปีอำเภอนายูงอำเภอหนองหานและอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะครับ
ม อืม
ส่วนคนที่ไม่เข้าเกณฑ์
ครับก็คือ
ถ้ามาจากต่างประเทศนะ
ไม่เคยฉีด
แล้วก็อยู่นอกเหนือจาก
นอกเหนือ
ประเทศเสี่ยงต่ำที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็ยังมาได้แต่ก็ต้องกักตัว
ครับ อื ม
ตามมาตรการของเรา
ครับ
นะครับนี่อันนี้ก็ ฝากคนไทยนะครับช่วยกันเป็นเจ้าภาพที่ดีและการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากโควิดก็ยังคงเข้มงวดเหมือน
อืม เดี๋ยวเรามีตารางให้ดูซ้ำอีกทีหนึ่งนะอันนี้จะเป็นอินโฟกราฟิกที่ดูแบบง่ายๆ
ครับ
นะครับก็จะมีแยกในส่วนของประเทศมาตรการกักตัวฉีดวัคซีนการจองที่พักการประกันการตรวจ โควิดก่อนถึงไทยและเมื่อถึงไทยเนี่ยตามตารางนี้นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นให้เราดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับ
อืม
โดยหลักการแล้วนะครับอย่างที่บอกก็คือ ต้องฉีดครบโดส
อืม
2โดสอย่างที่คุณต้นบอกไปเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นหลักการเลย
อืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีก็ต้องปฏิบัติตาม
ครับ
ข้อกำหนดของสาธารณสุขของประเทศไทยอาจจะกักตัว7วัน14วันก็แล้วแต่กลุ่มประเทศ
อืม
ที่มีความเสี่ยง นะฮะว่าคุณมีความเสี่ยงขนาดไหนอย่างไรนะครับแล้วเดินทางเข้ามาในประเทศเราเราก็ต้องมีการ
อืม
เฝ้าระวังด้วยและที่สำคัญคือในการตรวจเรื่องตรวจ2รอบนะครับก็คือตรวจแบบ
ครับ
RT-PCR นะครับอย่างที่บอกก็คือ อันนี้จะตรวจละเอียดหน่อย
อืม
นะครับ